สตาร์ทโต
นี่
โอ้ยคีเชิญหน่อยได้ไหมกดผิด
แต่ ถูกมันไปแล้ว
ไม่เมื่อกี้เผลอกด cancel
โอ้โหต่อยแม่งเลย
ขอโทษได้ไหมล่ะโดนไหมครับ
กดไปแบบไอ้เนี้มันไอ้เว้ยเนี้ยมันไอ้เว้ยมันอะไรเอิร์ธมันเอาโลลิมาโชว์มึง
เป็นอะไรของมึงเนี่ยลิ้นเปี้ยเหรอวันนี้ เอออันนี้คืออะไร today skill
ติงติงติง
ที่มา ที่จะเข้ามาไหม
ติง
อืม
ที่ดู skill ที่จะเอาเข้ามาอยู่เหรอ
เออ
โอ้ยเฮียมีแต่โลลิ
หุยไอเอิร์ธทำไมน้องน่ารัก
ทำไมเป็นกิวคินาโกะหมดเลยอ๋อกิวเดียวกัน
ทำไมมันได้เหมือนไอคีมัน
โลลิเข้าเต็มเลยเฮียตอนที่มึงออกไป
ไม่แต่มึงพูดตอนเนี้ยเหมือนมึงพูดแบบคนง่วงนอนพูดอะคี
ใช่เพราะกูรอมานานแล้ว
ไอเหี้ยแบบ
กูมารอบนเตียง
ไอเหี้ยเลยแบบคนสลืมสลือเลย
เฮ้ยไปรอบนเตียงด้วยเหรอเกาใจ
ใช่
รออะไรบนเตียงวะเดี๋ยวก่อน
รอพี่บนเตียง
หนูกลัวแล้วเจ้าค่ะ
เกาใจเกิน
น่าจะเล่นตาเดียวแล้วเดี๋ยวไปเลยแล้วกันง่วงเหมือนกัน
โหลดนานจัง ไอเอิร์ธแม่งเป็น global เอิร์ธเล่นก่อนไอเอิร์ธโกงพี่แม่งเอาเทคโอเวอร์มาไม่ใช่
กูเพิ่งมาเองมึง
ไอเฮีย map นี้มันไม่เฮียอะไรเลยนี่หว่า
เนี่ย
เอฟเฟกต์มันเป็นอะไรวะเนี่ย
แบบนี้มันเสีย
ไอซอส ซอส
เฮ้ยอะไรเนี่ย
บดาบ
แบบนี้
เอาเงิน
พี่แม่ง
คืออะไรเนี่ย
ได้เลย
ระเบิด แม่งบูท item พี่มึงเอา
โอ้โห
item มาหมดเลยเน็กแม่งโกง
เฮ้ยไม่ได้โกงไม่ได้เอามาไม่ได้เอาอะไรมาเลย
ติ๊กถูกมาเนี่ย item
อ๋อสงสัยมัน auto ทิกติ๊กมั้งไม่ได้ดูเพื่อน
เด็กเฮีย ขอให้ควยขาดโกหก
พวกมึงก็เหมือนกันแล้วนะ
กูไม่ได้เอามา
ทำไมตัวเอิร์ธมันน่ารัก
กูเป็นคนสร้างห้อง
กูโมโหมากนะ
ใช้ไม่ด้วยใช้ไม่ได้ด้วยเหรอ อ๋อต้องเรียกเสียบการ์ด
อะไรกันน้อง
อุ้ยเอ้าทำไมมาถึงอีกทีมันได้บ้านเลยวะ
มันสุ่มหนึ่งที่
มันเสียบ มันเสียบการ์ดพี่เลือกได้เลยพี่เสียบบ้านคนอื่นก็ได้นะพี่เทคโอเวอร์เลย
โอ้เดี๋ยว แต่ว่าเสียบก็คือมันสุ่มว่าจะได้ไม่ได้ใช่ไหม
แม่มันให้เสียบเลยหนึ่งอัน
มันไม่สุ่มแมปนี้เลือก ปกติแมปอื่นมันสุ่ม
โอ้โห
พี่ทำพวกแบบ color ได้เลยอะ
อุ้ย
อันเนี้ย
กดไม่ทันไอ้เหี้ย ไม่ชินแมป
โคตรงงเดี๋ยวเราถึงตากูก่อนนึกภาพไม่ออก
มันเร็วมากพี่มึงต้องเลือกอย่างเร็วเลย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
พอมันขึ้นวงไอ้นี่มาใช่ป่ะพี่
อือฮึ
ขึ้นวงเรืองแสงมามึงต้องเลือกจุดละ
อืม
เนี่ยเออ
ถ้าเราไปเข้าตรงสีทองที่เป็นซอสตับอ่ะก็คือมันจะให้กด จิ้มได้เลยสองที่
อึ๊บ
ก็คือเหมือน turn พี่ได้จิ้มหนึ่งที่แล้วก็พี่ซอสตับอีกที่หนึ่งก็
โอ้ย double เอาแล้ววัวทอง
จิ้มสองที่
Golden Ox conquered. Toll fee increased.
แปะไป ข้างบนนั้นต้องเป็นโซนของกู
ระเบิดด้วย
เฮ้ย ระเบิดอะไรอ่ะ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นวะ
ที่จิ้มไปโดนไอ้นั่นเนี่ย
อ๋อจิ้มไปโดน
อ๋อโดนระเบิดไอเทมมึงหาย
โอ้ย item หายโคตรเหี้ยเลยแล้ว item สำคัญด้วยนะ ไอ้เหี้ย
<laughs>
item เพิ่งอัปเกรดมาเมื่อกี้ยังไม่ได้กดลองเลย
ไอ้เหี้ย
โคตรเร็วเอาวะ
อย่างเหี้ยเลย
มันคือเกมจิ้มโจรสลัดอ่ะ
เออนึกภาพออกแล้ว
เออคือเรา
โอ้แล้วไอ้เหี้ยแม่งระเบิดสองลูก
เราได้ก็
โอ้โหเหี้ยพี่ตีนแตก
เนี่ย
ข้างหน้ากูนี่ตีนแตก
โอ้ย เอา ไอ้เหี้ย
เอ้ามึงไปเยี่ยมเมืองมันทำไม
<laughs>
ไอสัตว์ก็เพิ่งคูณมาเมื่อกี้โคตรเร็ว โอ้ยไอ้เหี้ยกูว่ากูเริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจแล้ว
มันจิ้มเมืองได้ก็บอกอยู่ว่ามันเทคโอเวอร์เมืองได้เลย
เหี้ย โห
อะไรพี่
เกมนี้น่ากลัวว่ะ คีอย่าไปตก
จริงๆผมชอบ
น่ากลัวทำไม
อย่าเพิ่งไปตกหอยเอิร์ธตอนนี้นะ
เล่นด่านนี้มาก มันง่ายดิตอนเนี้ย
วาร์ปบ้านแล้ว
โหแต่ไอคีแม่งแบบยังเยอะเลย
มึงก็จิ้มดิ สักทีหนึ่ง
กูจิ้มเมืองที่กูยืนอยู่ไปได้ไอ้เหี้ย เอาเมืองข้างแล้วกัน
มึงรู้ไหมว่ากูมีการ์ดขโมยเมือง
เฮ้ยใจเย็นสิ เฮ้ย
แต่กูจะเดินตก
โอ้โห โดนบ้านไอคีแล้วหนึ่ง
พี่มันเบาๆเฮียบ้านแรก
ใช่ไหมบะ
จะซีเรียสทำไม
ซีเรียสทำไมเทคทุกอย่างแล้วเป็นของผม
จริง
อ๋อ
ไอเอิร์ธมันขโมยบ้านกูรัวๆเลย
<laughs>
โคตรชั่วร้าย
ก็มันสามบ้านอ่ะผมก็เอาดิ
เฮียเรามันจะคูณไหมน่ะ โอ้โห
กะทอยเมื่อกี้มันกะเอาทอยสามเลยนะนี่กูไม่ให้กูดักก่อน
มัน
เดี๋ยวกูแจก
อันตรายวะ กูว่าข้างบนนั้นไม่ใช่โซนปลอดภัยวะ
เฮ้ยเอาละวะ
เนี่ยจิ้มได้สองอันเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
ก็ที่จิ้มได้เลยไงพี่
โอ้โห ของดี โอ้โห โอ๊ย
เหมือนมึงมีปัญหากับกูคนเดียวอะตอนนี้
ไม่คือมันจิ้มฝั่งไอเอิร์ธไม่ได้เว้ยกูเลยต้องมาจิ้มตรงนั้น
มันมีรอยดาบอยู่แล้วพี่เห็นไหมว่ามันโดนแทงไปแล้ว
อ๋อ เฮ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะ
แทงอยู่แล้วไง ก็เหมือนไอ้คีอ่ะ
อือหือ
เลือกดาบอีกที่
จิ้มได้เลย
อืม เออ ฮะ อืม จิ้มหมด ไอ้เฮียกูโดนระเบิดอีกแล้ว
โดนแล้วอ่ะ
โอ้ยไอ้เฮียชุดกูพัง
เอาวะ
พังแล้วพังอีก
เอาวะ
โคตรเฮียเลย
เหี้ยขี้
แม่นว่ะไอ้เหี้ยโคตรแม่นเลย
โคตรเฮียเลย
เน็กไม่ต้องกังวลนะคุณเป็นที่หนึ่งอยู่
ต้องไม่ตกอุ้ย เดี๋ยวนะไม่ตกใช่ไหมโอ้ย
ไม่ตกไม่ตก
ยังดี
อุ้ยพี่เด็ก
เสียวอยู่เสียวอยู่
กูก็ไม่อยากไปข้างบนเหมือนกันนะไอ้เหี้ยมันเจ็บที่ผายเลย
น่ากลัวเกิน
มึงจะใส่อะไรกูอีก พวกเหี้ยนี่
เราต้องไปยึดบ้านของเราคืนวะ กูว่าเอิร์ธมันมีปัญหากับกู
อืมส่วนมึงอะดูมีปัญหา
ไม่ได้มีปัญหากับพี่เลย
เฮ้ยอะไรน่ะ
ผมเนี่ยนะมีปัญหากับพี่
โอ้ยมีการใหม่นี่วะ
เฮ้ยการ์ดอะไรวะน่ะ โอ้ยมึงดูดิ โอ้ my god มึงโกรธแค้นอะไรกูเนี่ย มึงฆ่ากูอย่างแบบรวดเร็ว
กูขอกูถอยออกจากพื้นที่ตรงนี้ไปวนรอบใหม่ก่อนได้ไหมไอ้เหี้ยแล้วค่อยคุยกัน
กูจะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยอย่าเอาบ้านฉันไป
ตายอะไรพี่ มึงมี 11B กูมี 3B ไอเอิร์ธ 6B อะไรของมึง
ไอเอิร์ธมันเพิ่งดึงกูมาแตกอยู่เมื่อกี้
เงินมึงมี 11B เยอะที่สุดในทีมเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเลย
มันมีอยู่แค่นั้นไงมึง
กูไม่อยากเดินเลยไอ้เหี้ยตอนนี้
อะไรวะดิอ่ะ ชีวิตมันโหดร้ายมากนะ โอ้ยโห ตกใจ ไอ้เหี้ยบ้านหลังนั้นก็น่ากลัวเกิน
ใจอะไร
โอ้
พี่เด็กมันรวย
เฮ้ยอย่านะคีจะดึงอะไรใครอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอ้โหสเตลตึงๆแม่งเอ๋ย เอาบ้านหลังนี้ไหม ขอคืนก่อน อันนี้คือทำอะไรได้วะ
<laughs>
พี่อยากรู้พี่ก็กดเลย
เอา
ไม่ ทำกูแตกก็พอ
คืออะไรวะ
อ๋อเอาเงินกูซึ่ง
อ๋อปล้นเงิน
กูเงินน้อยพี่มึงต้องไปต่อยไอ้เฮียเอิร์ธ
ไม่รู้
เงินกูน้อยสุด
ต่อยกูทำไมไอ้นั่นมัน
กูกดแบบ
เจ็ด
เงินเยอะสุดนะ
งงๆเลยเพื่อน เฮ้ย
อุ้ย บึ้มบ้านกูเฉย
อ้าวโดนอีกแล้วอ่ะ
โดนอีกแล้ววะ ทำไมเป็นกู
พี่นี่มึง ชายผู้โชคดี
โอ้โอ้
ของจริง
โอ้โหกูต้องกู้ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรแรงคูณ 128 98 B
ของจริง
ของ
มึงดูเงินมันโคตรเร็ว กูว่ากูจะยอมขาดทุนไปมากกว่านี้ไม่ได้หรอ
ของจริง
ของจริงดิ
พี่มาแบ่งเงินผมบ้าง
โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งคูณละ
โอ้โอ้ หมดนี้พ่อไม่ปลื้มโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
ชิบหายแล้ว
แล้วเงินกู
ลงที่ไหนก็แตกไอ้เหี้ย
ไม่แล้วเงินกูไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น98 B อ่ะ โอ้โหไอเอิร์ธมันรอดได้ไงอ่ะไม่เข้าใจ184กับ156อ่ะ โอ้โห
เหี้ยเออ
โอ้โห
หยุดก่อนเลย
กูไม่อยากเดินแล้วอ่ะมันมีการปล่อยตัวเองเข้าคุกไหมอ่ะ
มันมีนะพี่ผมรู้สึก
โอ้โห โหพอมึงไอเทมแบบ
มันจะคูณเรื่อยๆอ่ะอันเนี้ย
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ โห
โอ้โห
โอ้ว่าไงเพื่อน
กูแตกไปเนี่ย
เออกูขอกำไรกูคืนก่อน
โอ้โหเกินรวยเกิน
โอ้ค่อยเอาวะ ได้น้อยแต่ได้นะโหแล้วมันเทคกูทันทีเลย
เหี้ยแม่งรวยกันเกิน
เงินพี่กูทั้งนั้นน่ะ ที่ใช้อยู่อะ
โอ้ กูไม่กล้ากดเดิน
อ้าว
อ้าว
กูโดนอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยกู โอ้ย
ของจริงจัด
ของจริงอะ
เหี้ยของจริงจัด
พี่กลับมาทำอะไรตรงเนี้ยพี่
โอ้อย่านะ อย่านะ
มาลงผมเร็ว
โอ้โห
เฮ้ย
คืนกำไรให้คี
ไม่แรงอันนั้นไม่แรงไม่ถึงดี
เออไม่เป็นไรหรอกให้คีตั้งหน่อย
โอ้โหข้างหน้าไอ้เกียร์เน็ก
เอาเข้ามา
เกมนี้มันไม่มีคุกเลยอะอย่างเฮียเลย
เออกูไม่มีคุกอ่ะ โอ้โหมึงดูไอ้เหี้ยเอ้ย มองไปทางไหนก็เห็นแต่ตัวเลขเยอะๆเขาไม่อยากเล่นแล้วเขาไม่น่าชวนเล่นเกมนี้เลย
ไอ้แต่มึงอะโชคดีมากเลยนะโคตรลัคกี้กายเลย
ไม่อยากได้เลยไอ้ลัคกี้กายแบบเสี่ยงโดนระเบิดคนเดียวนะ
แม่งเลย
ไอ้เอิร์ธนี่มันไม่โดนมือใครสักทีเลยวะ เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้ว โอ้โหมึงดูบ้าน
พี่ผมยังจนอยู่เลย
เออเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยนะ
บีกันต้อง21บี77บีแล้วนะ
คำถามข้างบนกูจะรอดยังไงวะนะ
กูแตกไปเนี่ย
ไปโดนใครอ่ะขี่
มาเร็วมาเร็วมา
โอ้โหไปโดนเอิร์ธด้วยทำไมไม่โดนกู
มึงมีที่ตรงนี้ไหมล่ะใกล้ๆอ่ะ
เทคไปเทคไป กูมา
เทคไม่ได้มันกู้แล้ว เนี่ยพี่สามหลังนั่นแหละ
เฮ้ยกดผิด โอ้
พี่เห็นว่าสามหลังนั้นน่ะ
ดูชีวิต
ข้างหน้าน่ะ
ดารามาเยี่ยม
ดารามาเยี่ยว
พี่สามหลังตรงนั้นน่ะ
พี่ต้องไปเฮ้ยอะไรนะหนึ่งสองโอ้ลงตกไปตกใจตกใจโอ้โอ้
ดับเบิลเหรอไม่ใช่ รอ
หายใจหมด
คูณหมดคูณหมด
กูน่าจะตายแล้วบ้างรอบหน้าน่ะ
อยากให้มันรอด
วะ
ไอ้เหี้ยก๊อตกูไม่ทำงานสักอย่างเลยไอ้ไม่ใช่ก๊อตกูดกูเอาไอ้ โอ้มึงอีกแล้วไอ้เขียว
พวกมึงตีกันสองคนไปนะกูจะเป็นผู้เฝ้ามองที่ดี
อืม
ข้างหน้ามึงก็น่ากลัวอยู่นะไอ้โซนแดงข้างบนนั่น
ก็กูจะแตกอยู่แล้วอะ
นั่นแหละ
ถ้ามึง
นี้ดีกว่า
เฮ้ย อะไรอีกวะน่ะ
แม่งไดคอนโทรล
โอ้ย
สลับที่พี่น้อง
โคตรเลว
กูแตกเรียบร้อยบ๊ายบาย
โอ้ ลงไปปอดหนึ่ง
นั่งดู
มึงดูไอ้เอิร์ธดิคูณไม่หยุดเลย โอ้โหแล้วดูดิมันเดินเหยียบแต่บ้านตัวเองอ่ะ ฮัลโหล
น้องมาแล้ว
ไม่ขูดเหี้ยเลยไม่ขูด
โอ้ยดูดิโคตรเลว
ขูดน่ากลัวว่ะยุคที่กูเล่นเยอะเลยเหี้ย600กว่าพี่
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
น้องมาแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้ 4B โอเคยังไม่เจ็บมาก
แม่ง double เพื่อจะเอา skill card
โอ้โหมึงดูดิ
อีกรอบอย่างเหี้ยเลย
โอ้โห ขอที่ยืนให้ผมนะครับ
อเล็ก
คุณเอิร์ธครับโอ้โห โอ้ โอ้ย
พี่ทอยโดนพี่ทอยโดนไอ้นี่ดาบอีกรอบอ่ะเนี่ย
โอ้ เอ้า เอ้ยตายแบบงงๆกูโดนอะไรวะเนี่ย
โหดเอฟเฟกต์
<laughs>
หมดอย่างเหี้ยเลย
โหดนี้โหดร้ายกับพี่เกิน
skill card ก็ยังเหี้ยเลย
รับมาได้เจ้าค่ะ